นายจ้างมีสิทธิ์สั่งให้ลูกจ้างเขียนใบลาออกไหมคะ
ผมคิดว่าไม่มีสิทธิ์ครับ
น้องนะคะ
ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน
ทำไมถึงคิดว่าไม่มีสิทธิ์คะ
ไม่เหมาะสมที่จะไล่ออกเพราะว่าเหมือนยังไม่ได้แบบกระทำการผิดร้ายแรงในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตน้องเข้าไปทำงานนายจ้างสั่ง เธอไปเขียนใบลาออกนะ หนูจะทำยังไงคะ
เป็นหนูหนูจะออกนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามัน
พลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ นายจ้างไม่มีสิทธิ์สั่งให้ลูกจ้างเขียนใบลาออกนะคะ วันที่ลูกจ้างเขียนใบลาออก เขาจะต้องอยากออกเอง สมัครใจออกเอง นายจ้างจะมาบังคับให้ออกไม่ได้ แต่ถ้านายจ้างมีการกดดันหลอกลวงให้เขียน แม้ว่าลูกจ้างจะเขียนใบลาออกไปแล้ว ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายได้นะคะ ส่วนลูกจ้างที่เจอสถานการณ์นายจ้างสั่งให้เขียนใบลาออก ไม่ต้องไปเขียนค่ะ นายจ้างเขาต้องเลิกจ้างเรา ถ้าเราไม่ได้ทำความผิด มีการเลิกจ้างกระทันหัน ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ได้ค่าตกใจ และถ้าทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เราก็มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยนะคะ รวมไปถึงยังมีสิทธิ์ฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายได้เช่นกันค่ะ